สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็มาเจอกับ Pespoompunch อีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกกำลังแรงใจนะครับ ทุกการสนับสนุนทุกการติดตามนะครับ ที่มาให้กำลังใจกันด้วยดีเสมอมานะครับ ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะครับ ทั้งคนไทยนะครับ เพื่อนบ้านนะครับ หรือว่าคุณพี่คุณน้าคุณป้าคุณอาที่ไปอยู่ต่างประเทศไปใช้ชีวิตมีคู่สมรสอยู่ที่ต่างประเทศนะครับ ก็ขอขอบคุณมากที่เข้ามาให้กำลังใจและส่งเสริมกันด้วยดีตลอดมานะครับผม ก็ขอขอบคุณมากๆเลย ก็สำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับ ขอความกรุณาว่าดูวิดีโอให้จบนะครับ แล้วค่อยกดติดตามเป็นเพื่อนกันนะครับ การคอมเมนต์ก็ขอให้อยู่ในเนื้อหาของวิดีโอนะครับ เราจะได้ไม่เป็นสแปมต่อกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณมากๆ ฝากไว้ด้วยครับเพื่อนๆ ก็ภาพที่ท่านเห็นก็คือภาพบรรยากาศการขับรถกลับบ้านครับผมตอนนี้ก็เกือบจะดึกแล้วครับ แต่ยังไม่ดึกมาก ก็เป็นบรรยากาศการขับรถฝนตกลงมาพอดี ก่อนที่จะออกมานะครับ ก็เลยบรรยากาศก็เป็นอย่างที่ท่านเห็นนะครับ ถนนก็เจิ่งนองไปด้วยน้ำนะครับ ภาพที่ท่านเห็นเร็วๆนี้ไม่ได้ขับเร็วนะครับ เป็นการเร่งสปีดวิดีโอนะครับ เพราะว่าวิดีโอนี้เก็บภาพไว้ยาวๆจะตัดทิ้งก็เสียดายครับผมขออภัยนะครับ จะตัดทิ้งก็เสียดายครับ ก็เลยเอาเก็บมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแบบเต็มๆนะครับ ที่อัดไว้นะครับ เพราะว่าบางทีขับรถขับอะไรเราก็ถ่ายวิดีโอไว้อะไรไว้ก็ไม่เสียหลายครับผม ถ้าไม่มีอะไรเราก็ลบเมมออกนะครับ ลบความจำออกนะครับผม ก็อันนี้ก็เอามาลงเป็นวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมต้องออกจากบ้านแต่เช้านะครับ แล้วก็กว่าจะกลับบ้านก็ประมาณนี้ครับ ก็เลยได้แต่ไปให้คอมเมนต์ไปตอบคอมเมนต์นะครับ ไปดูวิดีโอให้เพื่อนๆนะครับ ก็ทำได้แค่นั้นครับผมไม่มีเวลาไปถ่ายวิดีโอที่ไหนตรงไหนนะครับ เพราะอย่างที่ทำงานเขาก็ห้ามในการที่จะเข้าไปถ่ายอยู่แล้วนะครับ จริงๆผมก็นึกอยากถ่ายที่ทำงานมาให้ดูเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันจะมีอะไรแบบสิ่งที่คนภายนอกไม่เคยเห็นนะครับ เป็นความรู้นะครับ เยอะแยะมากมายเลยครับ แต่ว่าไม่สามารถทำได้จริงๆ ก็เลยต้องมาเก็บภาพบรรยากาศนี่แหละครับ บนถนนทุกท่านก็ผ่านไปผ่านมาท่านก็เห็นเหมือนกันอย่างนี้นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยที่ต้องเอาภาพที่ชินชาจำเจ แล้วก็ไม่ได้มีความสนุกสนาน ไม่ได้ว่าให้ความรู้อะไรมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเลย ก็ต้องขออภัยไปด้วย ก็แต่ก็มาด้วยความคิดถึงครับผม ก็ส่วนหนึ่งก็มาขอกำลังใจเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็ไม่อยากขาดหายกันไปหลายวันนะครับ ก็ เพราะว่ารู้สึกว่าเวลาเราหายไปหลายๆวันเนี่ยมันเหมือนแบบวิดีโอเรามันไม่เด้งครับผม เพื่อนๆก็จะไม่เห็นวิดีโอเราเนี่ยผมคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้นะ หรือว่าเพื่อนเห็นเราไม่เข้ามาดูให้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ผมก็พยายามจะทำวิดีโอให้แบบ ประมาณไม่เกิน 2-3 วัน นะครับ ถ้ามีเวลามากเราก็จะทำทุกวันนะครับผม ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ยังอยู่ด้วยกันที่ยังเข้ามาดูมาชมนะครับ ที่ยังให้กำลังใจกันสม่ำเสมอ ก็ขอขอบคุณมากๆ ผมเองก็จะกลับไปให้กำลังใจเพื่อนๆพ่อแม่พี่ๆน้องๆเหมือนกันนะครับผม ก็สำหรับ วันนี้ก็ เป็นภาพการเดินทางนะครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่เข้ามาดูมาชม มาให้กำลังใจกัน สำหรับเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาชมเป็นครั้งแรกนะครับ ขอความกรุณานะครับ กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมเองก็จะ ไปเติมเต็มกำลังใจให้กับเพื่อนๆเช่นกันนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม